คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินนะครับเป็นที่ไร่นะครับอยู่ติดกับถนนสาธารณะนะครับเป็นถนนหินคลุก ยาวติดถนนถึงหนึ่งร้อยสามสิบเมตรเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินนะครับเป็นที่ไร่นะครับอยู่ติดกับถนนสาธารณะนะครับเป็นถนนหินคลุก ยาวติดถนนถึงหนึ่งร้อยสามสิบเมตรเลยนะครับแปลงนี้นะครับจะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านโคกน้อยหมู่ที่เจ็ดนะครับ ตำบลสายออำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา ที่ดินของเรานะครับจะเป็นที่ไร่นะครับอยู่สูงระดับเดียวกับถนนด้านหน้านะครับ ถนนด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับจะอยู่ทางด้าน ทิศเหนือนะครับของเราจะมีหน้ากว้างนะครับยาวโค้งตามถนน หนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะครับ ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ยาวตรงไปนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเมตร เป็นที่ไร่นะครับ ดินร่วนสีออกแดงนะครับ สีดำแดง ดินร่วนตลอดทั้งแปลงเลยนะครับแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินที่ หลุดจากการขายฝากนะครับ เนื้อที่ ห้าไร่สามงานสี่สิบสองตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะครับไม่ติดภาระ เป็นที่ดินที่หลุดจากการขายฝากแล้วนะครับ ต้องการขายต่อนะครับในราคาไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท อยู่ห่างจากหมู่บ้านนะครับมาประมาณ เจ็ดร้อย เมตรนะครับจะมีเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายนะครับจะมองเห็นบ้านเรือนของเพื่อนบ้านอยู่ ห่างจากตัวหมู่บ้านมาประมาณ เจ็ดร้อย เมตรนะครับเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณเจ็ดร้อยเมตรถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับเป็นถนนหินคลุกนะครับมีโครงการที่จะพัฒนาเป็นถนนคอนกรีตด้วยนะครับปัจจุบันถนนคอนกรีตยังสร้างมาไม่ถึง ถนนกว้าง ห้า เมตรนะครับ เชื่อมระหว่างหมู่บ้านนะครับเส้นนี้สามารถเชื่อมต่อไปยัง บ้านหนองตาล หมู่ที่เจ็ดได้นะครับอำเภอโนนไทยเช่นเดียวกัน นี่นะฮะจะจะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับเป็นที่สูงนะครับสูง กว่าระดับน้ำทะเลนี่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเมตรบริเวณนี้ ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับ ที่สำคัญนะครับแปลงนี้อยู่ใกล้กับตัวอำเภอโนนไทย มาประมาณ แปดกิโลเมตรนะครับจะมี ถนนสี่เลนเส้นหลักนะครับถนนสุรนารายณ์หมายเลขสองศูนย์ห้า อยู่ห่างจากตำแหน่งแปลงของเราไปนะครับประมาณเจ็ดกิโลครึ่งนะครับห่างจากตัวอำเภอห่างจากโลตัสโนนไทยนะครับตลาดสดเทศบาลโนนไทย อยู่ห่างจากนี้ไปนะครับ แปดกิโลเมตรนะครับ แนวต้นไม้ที่อยู่ด้านหน้านะครับจะเป็น แนวเขตที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะเมื่อสักครู่นี้นะครับของเราจะโค้ง ตามแนวต้นไม้นะครับไปจนถึงด้านนู้นเลยนะครับ จะเป็นทางด้านทิศเหนือนะครับ ติดถนนสาธารณะยาวถึง หนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะครับทิศตะวันออกจะเป็นเส้นตรงนะครับอยู่ติดกับ ไร่มันสำปะหลังนะครับของเราจะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับ เป็นที่สูงนะครับสูงอยู่สูงระดับเดียวกับถนนด้านหน้าเลยนะครับ เหมาะสำหรับ เก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติได้นะครับ มาสร้างบ้านสวนก็ได้นะครับบริเวณนี้สามารถเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้ มีเพื่อนบ้านนะครับ เสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายนะครับ ประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับแล้วก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับมาทำเป็นบ้านสวนไว้นะครับใช้พลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เช่นเดียวกันนะฮะ น้ำก็จะเป็นน้ำใต้ดินนะครับสามารถเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้ เป็นน้ำจืดนะครับ นี่นะฮะจะดูจะเห็นได้ว่าลักษณะของดินเนี่ยจะเป็นดินร่วน ตลอดทั้งแปลงเลยนะครับดินดีมากๆเลย ราคาไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับเกือบหกไร่นะครับห้าไร่สามงานสี่สิบสองตารางวานะครับเป็นที่ดินที่ หลุดจากการขายฝากนะครับ ท่านใดที่ต้องการซื้อเก็บไว้นะครับให้ชาวบ้านเช่าทำไร่ ไปก่อนก็ได้นะครับ อัตราค่าเช่าบริเวณนี้ จะอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาทนะครับต่อไร่ต่อปีนะครับ นี่นะฮะดินดีมากๆเลยนะครับ พื้นที่บริเวณใกล้ๆก็จะเป็นที่ไร่ทั้งหมดเลย นี่ฮะจะเป็นแนวถนนสาธารณะ แบบนี้เลยนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามนะครับก็จะเป็น ที่ไร่ดินร่วนนะครับดินร่วนสีออกดำแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไป ชมแนวเขตอีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งหน้าแปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ติดกับ ถนนสาธารณะนะครับ สร้างบ้านสวนนะครับทำที่เลี้ยงสัตว์ทำสวนผลไม้ทำสวนป่าปลูกป่าได้นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าต้นไม้นะครับที่อยู่รอบๆจะมีไม้ป่านะครับ ต้นใหญ่ๆนะครับแสดงให้เห็นว่า บริเวณนี้นะครับดิน ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่นะฮะจะเป็นถนนหินคลุกนะครับเชื่อมระหว่าง หมู่บ้านนะครับ เป็นเขตติดต่อนะครับระหว่าง ตำบลสายอกับตำบล ค้างพลูนะครับของอำเภอโนนไทย นะฮะถนนเส้นนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อไปยัง บ้านหนองตาล ตำบลค้างพลูอำเภอโนนไทยได้นะครับอยู่ห่างจากนี้ไปสามกิโลเมตรนะครับ นี่นะฮะจุดสิ้นสุดของเรานะครับจะมาสิ้นสุดบริเวณนี้นะครับ ยาวตามแนวนี้เลยฮะตรงไป นี่ฮะหน้ากว้างจากจุดนี้นะครับ ยาวโค้งตามถนน หนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะครับทางด้านทิศเหนือ ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณสามสิบกิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวอำเภอโนนไทยนะครับประมาณแปดกิโลเมตรนะครับโลตัสโนนไทย เข้าออกสะดวกนะครับจะมีถนนคอนกรีตนะครับ เกือบจะมาถึงหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับห่างไปประมาณสัก แปดร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับ ถนนคอนกรีตยังสร้างมาไม่ถึงนะครับ ในงบประมาณหน้านะครับคิดว่าน่าจะมีการ ทำถนนคอนกรีตนะครับมาถึง ผ่านหน้าแปลงที่ดินของเราแน่นอนครับผม ถ้าใครสนใจนะครับสามารถที่จะกดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ